ตอนนี้อาหารมาแล้ว เส้นเล็กต้มยำ
เดี๋ยวน้ำตก เดี๋ยวขึ้นจากน้ำตกก่อน
ขาวน้ำตกอันนี้อะไรครับ
อันนี้ก็นี่เลยบะหมี่ต้มยำ
อ้าวชิบหายแล้วของคุณไม่มาเตรียมตัวซะแล้วของผมเสร็จใกล้เสร็จแล้วพี่ผมสั่งอันนั้นเพิ่มได้ไหมครับ ก่อน
เวลาที่เรารอคอยมาถึงแล้วครับ
ติดเอากะเพราหมูอะครับจานหนึ่ง
ให้ดูกันไปก่อน
แล้วเขาจะใส่อะไรอีกอะ
ไม่นึกว่าแบบมีผักอะไร
อ่ะฮะ
ต้นขอโทษต้น
ครับ โอเคครับเอาเผ็ดๆหน่อย
ขอกล้องหน่อย กะเพราไม่กล้อง
กล้อง ขอกล้อง
เอามารอดตายเครียด ไม่เป็นไรดีนะกูมี
เอ้า
มันอยู่เมือง Thai เลยครับ กินก๋วยเตี๋ยว ไม่บอกไม่รู้นะว่าอยู่ Chicago
นี่ มีสำเนียงด้วย
เออว่ะ
ทันแล้วครับ
งานชานชง อื้อหือ อิจฉาไหมครับอิจฉาไหมครับ
แล้วถ่ายหน้าแล้วถ่ายหน้าพี่ กูนั่งรอ
เอาอะไรอีกไหมคะ
กูนั่งรออยู่
ปิดแล้วแม่ครัวจะปิดแล้วข้าวเปล่าสั่งยัง
เออเอาเลยป่ะ
ก็ข้าวราดกะเพราไง
มันมาด้วยกัน
พี่มีมะนาวไหม ขอมะนาว
งั้นไม่เอาอะไรแล้วนะ
อย่างอื่นไม่เอาแล้วพี่
ไม่เอา สุดยอดครับ อ๋อผมกินโชว์บ้างเดี๋ยว
นั่นใจเย็นนะหนู
หลายคนอาจจะบอกว่าผมโรคจิต ชอบกินอะไรโชว์
หลายคนบอกทำไมต้องขึ้นเหมือนพี่โดให้หลายคนบอก
ใช่ ผมโรคจิต
ยอมรับอีกนั่นเนี่ยมันกินลำบากไหมนะ
ไม่เป็นไร เพื่อผู้ชมเราทำได้
หนูไปนั่งนอก นั่งนอกไป
พอพอพอแล้ว
พอแล้วพี่
สุดยอด อร่อยครับ อร่อย
เต็งเอ้ย
ชิมน้ำซุป ชิมน้ำซุป
ได้รู้จักโลกเลย
โอ้โหกินข้าววัด
โอ้ยกูนี่อะไร
ตรงนี้ลาปาก
อ้าปาก
งานใหญ่งานบุญใหญ่
กล้วยทอด ลาปาก
แต่เราต้องตื่นให้แน่นนะ
ตื่นเช้าอ่ะ
เออพรุ่งนี้ต้องเออ
ชัวร์นะ เต็งอ่ะไม่เอานะ
อะไรวะเฮ้ย
เต็งต้นอ่ะ
ผมตื่นก่อนทุกวันนะปิดนาฬิกา
เหรอ
เมื่อวาน
ปลุก
เหรอ
ผมตื่นมาปิดนาฬิกาปลุกเนี่ย
นี่พี่
ขออนุญาตแล้วกันนะพี่นะงานนี้ ฝึกหน่อยนะพี่
สุดโค่ยอะ
ขอโดน เออเนี่ยยังไม่ถ่ายกินไปเลยนะ ใช่ปะ รู้เลย
ไม่อยากทรมานผู้ชมไปมากกว่านี้ ผมขอตัวไปกินก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ